ครม.จัดให้ไฟเขียวขยายสิทธิ์แจกเงิน 5,000 บาท เราไม่ทิ้งกัน เพิ่มเป็น 9 ล้านคน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการดูแลและเยียวยาผลกระทบจากไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 ต่อเศรษฐกิจไทยทั้งทางตรงและทางอ้อมระยะที่ 2 ตามที่กระทรวงการคลังเสนอ ทั้งนี้จากการเปิดให้ผู้ได้รับผลกระทบลงทะเบียนตั้งแต่วันเสาร์ที่ 28 ถึงวันจันทร์ที่ 30 มีนาคม 2563 เวลา 7 นาฬิกาพบว่าผู้ลงทะเบียนที่ยังไม่ได้ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์จำนวนทั้งสิ้น 18.8 ล้านคนจึงได้มีการประเมินว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจะมีเพิ่มกว่าที่ได้ประมาณการเอาไว้ทั้งนี้ตามมาตรา 54 แห่งกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมกำหนดให้ผู้ประกันตนมาตรา 39 และมาตรา 40 ซึ่งมีจำนวนประมาณ 5 ล้านคนไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานตามร่างกฎกระทรวงการได้รับประโยชน์ทดแทนในกรณีว่างงานเนื่องจากมีเหตุสุดวิสัยที่คณะรัฐมนตรีเห็นชอบไว้จึงจำเป็นต้องให้ความช่วยเหลือแก่ผู้ประกันตนกลุ่มนี้ที่ได้รับผลกระทบรวมทั้งช่วยเหลือกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 บางส่วนที่ไม่มีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานตามกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมแต่เป็นลูกจ้างของสถานประกอบการที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าไวรัสโควิด -19 จำนวน 70,676 คน อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 กลุ่มอื่นๆนั้นกระทรวงแรงงานและสำนักงานประกันสังคมจะพิจารณาให้ความช่วยเหลือต่อไป ในกรณีนี้กระทรวงการคลังพิจารณาแล้วเห็นสมควรเสนอทบทวนมติคณะรัฐมนตรีเกี่ยวกับมาตรการชดเชยรายได้เพื่อให้สามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบอย่างทั่วถึงดังนี้ 1. ขยายกลุ่มเป้าหมายผู้ได้รับสิทธิตามมาตราชดเชยรายได้ให้ครอบคลุมทั่วถึงผู้ได้รับผลกระทบการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาหรือว่าโควิด -19 จากเดิมจำนวน 3 ล้านคนขยายสิทธิ์เป็นจำนวน 9 ล้านคน 2. เพื่อให้สามารถชดเชยรายได้ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบได้อย่างทั่วถึงและทันท่วงทีกระทรวงการคลังขอนำงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพ.ศ.
2563 งบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นจำนวนไม่เกิน 45,000 ล้านบาทที่ได้รับจัดสรรตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 24 มีนาคม 2563 มาใช้ในการชดเชยรายได้ครั้งแรกในเดือนเมษายน 2563 ให้แก่ผู้ได้รับผลกระทบที่ได้รับสิทธิตามมาตรการชดเชยรายได้ไปพลางก่อนสำหรับในเดือนต่อไปกระทรวงการคลังจะได้เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาจัดหาแหล่งเงินที่เหมาะสมอีกครั้งหนึ่ง 3. ยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาสำหรับเงินสนับสนุนที่ได้รับมาตรการชดเชยรายได้โดยให้กรมสรรพากรเสนอร่างกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้คณะรัฐมนตรีพิจารณาต่อไปค่ะ